สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดี F สวัสดีทุกคน เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหกสามนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนเนาะ หวยเราเข้า สอง วี นะคะ ห้าหก หก พิเศษออก ห้าหก สามห้าหก แล้วก็ สามแปด แล้วก็ สามห้าหก สามหกห้า เอ้ยอ่ะ <laughs> ก็เข้าสองน้อยเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนเนาะ วี ไอ พี เราออก สองสี่ อ่า ไม่มีตัวเจาะเนาะ เรามีแค่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด อืม นี่ไม่เข้าเนาะ ถือว่าไม่เข้า แต่จริงๆเป้ เป้ยังตาม เก้าสองสี่ อยู่นะ <laughs> แต่เป้ไม่ได้ตัดสองตัว ก็ อ่า ก็ วันนี้มาใหม่นะคะ วันนี้เนาะ วันนี้ วันนี้ แต่วันนี้ก็ เด่นสี่ เด่นสี่ รองสองนะคะ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่สี่ สามหนึ่ง สามแปด สามสี่ สองหนึ่ง สองแปด
จ้าเอ๋
จ้า
มาอีกแล้ว
แป๊บหนึ่งนะ
สั่งมาเร็ว
สองแปดจ้ะ สองแปด สองสี่ สามตัว
ไปแล้ว
สองสี่หนึ่ง
เด็กแล้ว หนูว่าแล้วพี่จดจดต้องจดเลขแน่นอนเลย
สี่สองแปด สามสี่สี่ วิน สี่ สาม สอง หนึ่ง แปด ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ วันนี้เป้ชอบสองแปดนะคะ ชอบสองแปด อ่า เอาพอประมาณตน พอพอหอมปากหอมคอเนาะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ พอประมาณตน ก็ขอให้วันนี้เป็นวันโชคดีของ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ